อันนี้เป็นเครื่องอบซัมซุง16 กิโลระบบฮีทปั๊มติดกล่องหยอดเหรียญ โดย CCK นะฮะ อันนี้เราติดเสร็จแล้วเราก็มา test อันนี้เราตั้งค่าบังคับเริ่มต้นว่า 40 บาท เครื่องถึงจะทำงานนะฮะ นี่ 20 30 40 คุณสมบัติเครื่องอบเนี่ยมันสามารถหยอดไปได้เรื่อยๆ อันนี้ power on อันนี้เราจะเลือกความร้อนเป็นระดับ 4 เลือกความร้อนเป็นระดับ 4สตาร์ทนี่ยังไม่สตาร์ทนะฮะ จะทำเหมือนเครื่องซักก็คือว่าต้องปิดประตู นะฮะ ปิดประตูกล่องถึงจะสตาร์ทนะฮะ อันนี้กล่องทำงานแล้ว อันนี้เราก็สามารถต่อเวลาไปได้เรื่อยๆ <coughs> อันนี้ มันจะไม่เหมือนเครื่องอบทั่วไป ประตูมันจะล็อกเปิดไม่ได้ เมื่อเราจะเปิดนะต้องแตะเนี่ย ประตูถึงจะเปิดนะเพื่อหยิบผ้าบางส่วนออกหรือผ้าที่แห้งออกนะแต่ปิดไม่ต้องนั่นกล่องจะสตาร์ทให้ นะฮะ <coughs> อันนี้เขาจะ ตรวจเช็คหาความชื้นก่อน เวลาเขาถึงจะขึ้น อันนี้มันไม่มีผ้าไม่มีความชื้น มันก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงกว่า แต่ไม่ใช่เวลาจริง เวลาจริงไม่ถึง เดี๋ยว30 นาทีมันก็ตัดละ เพราะว่าความชื้นไม่มี <coughs> เดี๋ยวรอให้เวลาขึ้นเลยก็ได้ คลิปมันจะยาวหน่อยช่างมัน เดี๋ยวเราจะลองไฟดับไฟมาด้วย ติดแล้วต้องให้สมบูรณ์ ประมาณนาทีกว่าๆ <coughs> เมื่อกี้เราไปเปิดมันก็นับเริ่มต้นใหม่เพราะเวลาเนี่ย1 ชั่วโมง 25 นาที นะฮะอันนี้เดี๋ยวลองไฟดับไฟมานะ สมมติเราดึงปลั๊กออกเลย ไฟดับแต่ไฟเครื่องมันยังค้างอยู่ต้องรอ ไฟเครื่องดับแล้วแล้วก็ติด ถ้าเวลาที่กล่องมันเหลือเนี่ย เวลาที่กล่องมันเหลือมันก็จะเช็คว่าเครื่องติดไหมถ้าเครื่องไม่ติดมันก็จะ re power ให้ถ้าเครื่องติดมันก็ restart ไปเลย นี่ re power อันนี้ก็ระดับมันก็จะเป็น3ก็เปลี่ยนเป็น4มันจะได้เหมือนกันแล้วก็ สตาร์ทนะฮะ แล้วก็ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเวลาที่เครื่องเนี่ยยังเหลือแต่เวลาที่กล่องเนี่ยมันหมด เนี่ย ปกติแล้ว กล่องมันตัดไฟปั๊บมันจะเปิดประตูไม่ได้แต่เราออกแบบโปรแกรมใหม่ให้ก่อนที่ กล่องจะตัด กรณีที่หมดเวลาให้กล่องเนี่ยสั่งตัวนี้เปิดก่อน นะแล้วก็ อีกกรณีหนึ่งถ้าเวลาที่เครื่องหมดแต่เวลาที่กล่องเหลือเยอะเนี่ย ลองดูประมาณสักไม่กี่ประมาณสัก10วินาทีเนี่ย เดี๋ยวกล่องจะตัดไปเลย เดี๋ยวดูนะเวลา57เนี่ยเดี๋ยวกล่องมันจะตัด เนี่ยกล่องตัดเวลาทิ้ง ประตูก็เปิดได้ปกติ โอเค เดี๋ยวเราจะตั้งเวลา ที่กล่องไว้ต่ำๆเพื่อให้หมดเร็วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้ากล่องหมดเวลาเนี่ยประตูเราจะเปิดได้ไหม ตอนนี้เราออกแบบให้กล่องมัน กดเปิดก่อน ไม่รู้กี่วินาทีเลย <coughs> อันนี้เริ่มต้นก็เป็นเวลาปกติครับ1 นาที เดี๋ยว1 นาทีแล้วก็มา ดูเลยว่า1 นาทีน่าจะเป็น2 นาทีแล้วเพราะมันจะต้องเป็นนับถอยหลังอีก เราตั้งไว้10 บาท1 นาที ถ้ามันนานเดี๋ยวตัดต่อก็ได้ เพราะเดี๋ยวมันยาว <coughs> เดี๋ยวแล้วแต่แล้วกัน นับถอยหลังแล้วได้เลย เนี่ยเวลานับถอยหลังแล้วถ่ายที่เนี่ยเดี๋ยวมันจะ ตัด นับถอยหลัง <coughs> ตอนนี้เครื่องทำงานอยู่ นี่เสียงฮีทปั๊มทำงานแล้วเนี่ย อ๋อแต่ blower ทำแต่ฮีทปั๊มยังไม่ทำเพราะมันยังไม่กินกระแส เดี๋ยว30 วินาทีเดี๋ยวมาดูกัน เพราะปกติมันจะเปิดไม่ได้ไง <coughs> นี่เสียง blower มันทำงาน heat pump ยังไม่ทำงาน heat pump ทำงานมันจะเริ่มที่4 แอมป์ เหลือ9เหลือ8เดี๋ยวดูว่าเราจะเปิดประตูได้ไหม เวลาที่กล่องเหลือ3 วินาที2 วินาที1 วินาที0 วินาทีวันนี้เวลาที่กล่องหมดละเวลาที่เครื่องชั่วโมง20เห็นไหม แต่มันเปิดได้เห็นไหม นี่ต้องทำแบบนี้มันถึงจะสมบูรณ์ นะโอเค
สนใจติดต่อโทร 081-499-9995 Line ID PCNOOM34 Facebook จันเจริญกิจ หรืออีเมล pcnoom07@gmail.com ค่ะ